สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ ณ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Best Car Auto นะคะ ถนนร่มเกล้ามีนบุรีนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถจะมาแนะนำกันนะคะสำหรับ 5 คันนี้นะคะ TOYOTA FORTUNER นะคะ 5 คันนี้นะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2015 นะคะ ราคาเราจะเริ่มต้นกันอยู่ที่ 549,000 บาทค่ะ ไปจนถึงราคา 759,000 บาทนะคะ และทางเรานะคะยังมี TOYOTA FORTUNER รวมถึง 20 คันกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแชมป์หน้ายักษ์หรือว่าตัว New FORTUNER นะคะ และทางเรานะคะยังมีบริการรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาหาหยกกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้รับชม TOYOTA FORTUNER ทั้ง 5 คันนี้กันไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 5 คันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ที่ทางเรามีรวมมากสูงสุดถึง 20 คันนะคะสำหรับ TOYOTA FORTUNER ลูกค้านะคะสามารถทักเข้ามาหาหยกได้เลยนะคะ และทางเรานะคะยังมีบริการรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ เดี๋ยวหยกนะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะโทรเข้ามาที่ 065-549-5296 ค่ะ หรือว่า Line ID นะคะ 096-101-5676 ค่ะ Facebook Fanpage นะคะ Baiyok Best Auto Car ค่ะ ช่อง YouTube นะคะ Raweewan รถมือสองนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตรถคันใหม่ๆ ที่มีเข้ามาตลอดเลยนะคะ ลูกค้านะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ